โอเค
ร้านอะไรนะต้อม
ร้านกาแฟ382ค่ะ
อยู่แถววัดอะไร
แถวแถววัดสารลอยนะคะ
คุณครูต้อมเป็นคนค้นพบนะคะร้านนี้คุณครูนันเข้ามาค่ะใบไม้สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะ
มาได้ค่ะ ต้นไม้สวยงามมากค่ะ
ชอบมากเลยค่ะ ชอบใบไม้มากค่ะโอเคนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราเดินมาเดินตามคุณนันมา นี่มาสั่งอาหารลงบ้านและสวนด้วยใช่ไหมต้อม
อืม ก็ลงนานแล้วล่ะ
เราไปนั่งตรงไหนอะต้อม
ร้านนี้เขารีวิวกันเยอะแล้ว
เนาะ เราไปนั่งตรงไหน
โอ้ยเดี๋ยวเขาถ่ายพอพูดไปเอง
เพื่อนๆเข้ามาข้างในร้านเลยนะคะ ร้านสวยมากค่ะดูนี่อันนี้เดี๋ยวคุณจะเดินมาทางนี้นะคะเพื่อนๆ เดินมาทางนี้ค่ะโผล่ตรงนี้ค่ะคุณต้อง โผล่ตรงนี้ค่ะมีน้ำเย็นๆเห็นไหมคะคุณต้องถ่าย ร้านนี้ลงบ้านและสวนด้วยนะคะเพื่อนๆมีแต่อะไรเนี่ยแต่คาบน้ำอะไร มันเป็นถุงเฉยๆใช่ไหมเอาถ่ายตรงนั้นกบนี่ นะคะ เพื่อนๆอยู่ในโคราชเองนะคะเนี่ย ลงบ้านและสวนด้วยมาสั่งคุณต้องว่าร้านนี้ โอเคนะคะเดี๋ยวสั่งของก่อนค่ะแล้วก็จะถ่ายอีกนะคะ นะคะเพื่อนๆเนี่ยมุมนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่รู้ใบอะไรค่ะสวยจังเลยค่ะ ชอบค่ะต้นไม้สวยนะคะเก้าอี้ก็เก่าๆนะคะแต่ว่าก็คลาสสิกค่ะ เก้าอี้เก่าได้ก็คลาสสิกนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้อมเดินมาทางนี้หน่อยมุมนี้สวย คุณต้อมเป็นคนพามานะคะคุณต้อมเป็นคนค้นพบนะคะร้าน ใกล้ๆบ้านคุณนันค่ะ นี่เลยค่ะ นะคะเพื่อนๆต้นไม้สุดยอดเลยค่ะ ต้นไม้เจ๋งมากเลยค่ะต้นไม้ค่ะชอบค่ะ โอ้ยมีความสุขขอบคุณคุณครูต้อมค่ะที่พามาค่ะ มีความสุขลันลาลันลารักทุกคนนะคะรอของกินค่ะทีนี้ค่ะ กาแฟอะไรคะนี่
มาเต้รอ
ลาเต้ร้อนนะคะคุณต้อมชอบกินของร้อนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆน่ากินนะคะแต่แล้วครูของเย็นนะคะ ชาเขียวเย็นเดี๋ยวตามมาค่ะเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆมาเสิร์ฟวัยรุ่นมาเสิร์ฟแล้วค่ะ โอเคนะคะนี่ค่ะ
อุ้ยยุงร่วง
นี่ค่ะ ของครูนันชาเขียวเย็นนะคะ อันนี้ขนมอะไรต้อม
สโคนกับเค้กส้ม
สโคนกับเค้กส้มนะคะเพื่อนๆคุณต้อมพากินของแปลกของคุณนั้นไม่เคยกิน คุณต้อมก็จะทันสมัยกว่าคุณนั้นนะคุณนั้นก็จะชอบกินยำกินอะไรไปส้มตำส้มเติมไปนะคะ
ก็ไม่มี
โอเคค่ะ
อันนี้มีแต่
เขาไม่มีของแบบนี้ใช่ไหมเขามีแต่ขนม
คอฟฟี่
มีแต่ขนมกินกับกาแฟนะคะร้านนี้ไม่มีอาหารคาวหวานนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณครูต้อมนะคะที่พามาวันนี้ค่ะ โอเคแต่ครูต้อมไม่อยากออกสื่อเพราะวันนี้สวยเกินค่ะ ครูต้อมไม่ชอบออกสื่อนะแวบหนึ่งก็ยังดีนะอ่ะ โอเคค่ะ <laughs> แป๊บนึงก็อย่างนี้เออโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆต้อมบอกว่าเขาเคยไฟไหม้ครั้งหนึ่งใช่ไหมคะคุณต้อมคะ เขาก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะ ชาเขียวค่ะอร่อยอร่อยค่ะชาเขียวค่ะ ขนมค่ะขนมค่ะ โอเคค่ะ รักทุกคนค่ะ คุณต้อมกำลังซดกาแฟร้อนนะคะเพื่อน ขายยัง
ตาย
เพื่อนๆสวยไหมคะนี่ สวยไหมคะ มีโคมไฟเขาก็ขายเหมือนกัน โบราณนะคะโบราณ โบราณแต่เจ๋งค่ะ เรากำลังยืนฝั่งนี้นะคะ Love you love you โอเคค่ะขอบคุณค่ะ มีลูกโลกด้วยร้านอะไรนะลูกชื่อร้านอะไร
382ค่ะ
382นะคะแถววัดสารนนท์นะคะ มีที่นั่งด้วยนะคะเพื่อน มีเพลงฟังด้วยค่ะวิทยุโบราณ ลูกโลกค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ